เฮ้ยจังกันยูนี่มาต้มมากลยสบายที่พี่น่องพี่น่องมากินตำมะกลยน่อยกินสมพี่น่องมะกลยกับ่แม่มะกลุยท่นี่นองมะกลวยยย่างกบะมะกลุวยนี่ห้านีเลยมามากลยกินสุกเดีพี่น่องจะเอามาตำก้วยน้าหมาบ้านอกพี่น่องกล้วยี่ินได้ กินซกกี่เนาะสิลอามาตำมึงมีหมดแดงใสแล้วกาา็สีมัก่าวมือนี่ก็ดีมีมะกงาวแล้วก็มักใสาม,กมานนมันยังลองมากเขือรเ่เห็ดเพ็ดลยได้หือกิรนี่เลยสเผ็ดตนะัดจิ้มน ลุลงไปตั้มกอนต้ำติ้เข่าเลย <c oughs> เดีอ <c oughs> เด้อป่าเด้อย,ย,ย,ยังออกธาลาม่ใช่เขาต้าเจ้าหันอชเซตาด้หันไดอากาศน้าแบบนี้ดูแลสุขภาพไม่เดิ่พราเมน้อง บ่ได้ใส่เสื้อกยากต่เต็มบ้านนี่บัทอดนี่อาบอยู่แต่ใส่เสื้อตัวเก่าพี่อาบอยู่อาบอยู่ใส่ตัวกาวพี่น้องช่วงนี้กี่ขันซักมันหนาวองซากับโมอยยนสิบแปดโมเมนบอกโมสิบแปดแต่ยังบมหนาวถ้าเขาดอกเขาประมาณนั้นประมาณสิบแปดแต่ว่านีมันแห้งนะพี่น้องลมมันแห้งเด้อยู่อ่าะยังเกาะจังหวัดอยุธยาเนาะลมแห้งพี่น้องอากาศแบบบ่คอยน้ำวันไหนแต่วันลมแห้ง อีกคือตำรายที่เาสิกินเบิดเบิดเบิดอ้ยตำายได้เลยเลยหิวตอนนี้ท่านิคิดเขาข้าับ้านเกด้มใส่บแดงยเนาะแดงบานพ่อมีเชื้อเบิดไดจะพ่อจะยังเกนเบิดเอาลายมันสีบซ่บตายี่กนกายยงเลยดูคนนี้พะเป้าเพิ่นจะขึ้นเนไม่กวดเนาะ มันสิเปื้อนนะนานนานขอถวเขอไทยไในพไม่นนอมมันดือหน้าอ่ะพี่น้อ ไปหาแม่เลยไปไปไปเลยไปหาแม่คันเลยหืมอะไรมานอะะฮะมันเพ็ดลูกมันเพ็ดกินไม่ได้หรอกถุงน่อวมาใส่มาเลยลายดีเว้ยบ้านเล<ช>ยเด็ดเอาไปร่วมมระเด็ดก็ขีแยงอกไรนี่เขา เมสซี่ใส่ดาวให้ดิใส,ส่เพื่อฐานละโอ้ใส่เมื่อนี้บั้งเอาแล้วหมดหัวไปน่ะเก็บไปอีกนึกใส่น้ำตาลหน่อยนึงน้ำตาลหน่อยนึงเอ๋อน้ำปลามาจิบจิบจิบนูกเ่งจะเดินสนามพร้อมขับปุ๊บเด็ก

รบแล้วมาไปจืดหายมาไดมานี้เนาะไม่ไดนี่นาะะกดาวกับเอตันมะกุ้ยเนาะๆพี่นอง นี่คุณจะมงกันไหมเนาะ hmm hmm <laughs> พี่น้องมาพ่อแม่พี่น้องกินตำนมากวาน,นก,วกิกินกมขวขาวพี่น้องอืมกิน <c oughs> แล้วถึงกินเหมอนันอ่ะกานุก่งบอก แนฮักมันวยมีคนอ้วนแสบๆนังกระเด้อพี่น้องตามมาขวกีนกับขอาเนียวเนาะกระเดาคีคมหนาจนแข็งเพราะมันเละอันนั้นม um. ันดม มะครับพวกเราแักแสบปากก็หนาวปากแตกปากแตกแสบปาก ตะกอกยิ้วเลยตะกอบหนุกแล้วเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้อีกอะจนบีจนเนาะ่จนพี่น้องเนาะมากินตามะกวยน้ำกันเนาะงยำ ใบแาย,ย้ามแง้มเที่ยงเนะาะแง้มใบม้งอย่างเงี้ยอีเาข่าเข่าเพ้นบ<ม>้านอันยังก็จะทีใบบานเทา,าหือใบจงไหมองเห็ดเ<า>ว,วียงเนาะเข่าเข่าเพ้นก็คือเวลาบา่าใบม้งเนาะสลัดคลิปนี้ก็เป็นคลิปสันส้นๆเนาะมาตามะกล้วยชูพี่น้องกินแหละกะกินให้พี่น้องมึงซอบๆอบไปก่อนเนาะสลัดคลิปนี้ก็บ่มมียังร้ายเนาะนก็ฝากเป็นกันตังใจให้ชาวจันนะไม่เด้อเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะบ๊ายบายพบกันคลิปหน,น้าเด้อ